คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็มีบริการในรูปแบบของเว็บไซต์ให้นะครับ ในชื่อว่านะครับ Overscore หนึ่งหกแปด ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะในเรื่องของรูปแบบของเว็บไซต์นะครับ ก็ลองแอดไลน์ไปเลยนะครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ เพื่อสอบถามกันได้นะครับ เพื่อขอใช้นะครับในรูปแบบของบริการแบบเว็บไซต์นะครับ Overscore หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับสนใจนะครับบริการแบบเว็บไซต์นะครับ Overscore หนึ่งหกแปด นะครับ ติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่แอดมินเลยนะครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ครับก่อนไปวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกก็ตอนนี้นะครับทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ ของเรานั้นได้มีการเปิดรับสมัครสปอนเซอร์นะครับ เพื่อขยายนะครับการผลิตคอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็ทัศนะต่างๆนะครับ สนใจนะครับอยากจะลงโฆษณานะครับ เพื่อติดต่ออะไรนะครับ ก็ลองแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด สี่สิบห้า โอ วี อาร์ นะครับ หรือ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ได้เลยนะครับนะหวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะครับ ครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตนะครับในค่ำคืนนี้ อีกเช่นเคยครับเจอรูปภาพนี้อย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้นะครับ แล้วท่านสามารถนำภาพนี้นะครับไปเป็นส่วนลดมูลค่า ห้าสิบ บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปลุยฟุตบอล ลีกเยอรมันหญิงนะครับดิวิชั่นหนึ่ง ในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ คู่ระหว่างทุนไบรท์โพสต์ดามพบกับ วี เอฟ แอล วบวกนะเป็นบอลหญิงนะครับคู่นี้ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านทุนใบโพธิ์ดำหญิงนะครับ แข่งไปแล้ว สิบเอ็ด นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ ยี่สิบหก เสีย สิบหก เก็บไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับที่ ห้า ของตารางในเวลานี้ ส่วนทีมเยือนอย่าง วี เอฟ แอล บวกหญิงนะครับ แข่งไป สิบเอ็ด นัดเช่นกันชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สามสิบ เสีย แปด เก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบหก แต้มรั้งอันดับที่ สอง ของตารางในเวลานี้นะครับ เป็นทีมเยือนนะครับ บวกบวกหญิงนะที่อันดับนั้นเหนือกว่า ต่อไปครับไปดูฟอร์มนะครับ ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านทุนใบโพธิ์ดำหญิงนะครับ ทุนใบโพธิ์ดำหญิงเนี่ย ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ สาม และยังไม่แพ้ใคร นัดล่าสุดนะครับเล่นฟุตบอล เยอรมัน วูแมนหญิง ดี หนึ่ง นะครับ แข่งเมื่อวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เปิดบ้านนะครับ เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกหญิงไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปครับไปดูฟอร์มของ วี เอฟ แอล บวกหญิง ห้า นัดหลังสุดที่ลงแข่งขันนะครับ วี เอฟ แอล บวกหญิงนะครับ ลงแข่งขัน ห้า นัดหลังสุดทุกรายการนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็ยังไม่ใคร นัดล่าสุดนะครับเล่นฟุตบอลรายการยูฟ่านะครับแชมเปี้ยนลีกวูแมนหญิงนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเชลซี เอฟ ซี หญิงนะครับ มาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ ครับ ต่อไปไปดูฟอร์มโดยภาพรวมนะครับ ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกัน เริ่มกันที่ทุนใบโพธิ์ดำหญิงนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วน วี เอฟ แอล บวกหญิงนะครับ ชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ สังเกตตรงนี้ทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่แพ้ยากทั้งคู่นะครับ แต่ฟอร์มโดยภาพรวมตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นโวบวกหญิงนะครับที่ ดูดีกว่านะครับ เพราะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุดนะครับ ทุนใบโพธิ์ดำหญิงนะครับ ยิง ห้า นัดหลังสุดยิงได้ สิบสอง ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ต่อเกม เกมรับเสียไป เก้า ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ต่อเกม ส่วนโวบวกหญิงนะครับ ห้า นัดหลังสุดก็ยิงได้ถึง สิบแปด ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ สามจุดหก ต่อเกม ส่วนเกมรับนะครับ เสียไป สอง ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดสี่ ต่อเกมนะ ในเรื่องของเกมรุกนะครับ ทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นบอลเกมรุกด้วยกันนะครับ แต่ว่าเป็นฝั่งโวบวกนั้นที่ยิงได้ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ทุนใบโพธิ์ดำหญิงเองก็มีเกมรับที่ค่อนข้าง รั่วอยู่นะครับ เพราะเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด เลยทีเดียวนะครับ ก็ฟอร์มโดยภาพรวมนะครับ เรื่องของเกมรุกก็เป็นโวบวกที่ดีกว่านะครับ ในตรงนี้นะ ครับต่อไปไปดูผลงานการพบกันนะครับในห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับโพสตามหญิงเนี่ยยังไม่เคยชนะ วบวกหญิงเลยนะครับก็แพ้ไปทั้งห้านัดเลยนะครับนัดล่าสุดนะครับแข่งรายการฟุตบอลเยอรมันวูเมนนะครับดีหนึ่งหญิงนะครับเตะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นกันที่บ้านของวบวกนะครับ ก็เป็นวบวกหญิงนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียว ต่อไปครับมาดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะครับเบสสามหกห้า เปิดนะครับมาให้ทีมเยือนอย่างวบบวกหญิงเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หรือลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านนะครับทูนใบโพสตามหญิงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า และจ่ายน้ำให้กับ วบบวกหญิงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อไปนะครับเราไปดูในเรื่องของราคาพูนะครับนะในเรื่องของราคาเปิดเบสสามห้านะครับเปิดออกมาบอกว่า ถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดสามศูนย์ กับราคาแฮนดิแคป หนึ่งจุดห้า หรือลูกครึ่งในราคาเปิดนั้นเป็นราคาพูที่ใกล้เคียงในหน้าบอลต่อนะครับย้ำนะครับนะเป็นราคาพูที่ใกล้เคียงในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับพูที่จะชนะราคาแฮนดิแคป หนึ่งจุดห้า หรือลูกครึ่งคือ หนึ่งจุดสองเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสองเก้า นะครับ ต่อไปครับไปดูราคาแฮนดิแคปปัจจุบันนะครับในมีการปรับลดลงนะครับเหลือเพียง หนึ่งจุดสองห้า หรือลูกควบลูกครึ่งเท่านั้นโดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อไปครับนะนำราคาแฮนดิแคปไปเปรียบเทียบกับราคาพูปัจจุบันนะครับ ในของเบสสามห้าบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ ปรับลดลงถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า ปรับลดลงและถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับราคาพูกับราคาแฮนดิแคปตัวนี้ได้มีการปรับสอดคล้องกันนะครับโดยให้ความสำคัญไปที่เจ้าบ้านนะครับ และก็ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดห้าศูนย์ ในปัจจุบันกับราคาแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งของในหน้าบอลต่อนั้นไม่ใช่ราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อเลยนะครับเพราะพู ที่จะชนะราคาแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งคือ หนึ่งจุด สามศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสามสาม นะครับแต่ตอนนี้นะเบสสามหกห้านั้นจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ซึ่งเป็นบอลต่อราคาพูในหน้าบอลต่อหนึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับเจ้าให้ความสำคัญไปที่เจ้าบ้านนะครับนะ บอกว่าเจ้าบ้านจะสู้นะครับ แล้วก็ตาม สถิติแล้วนะครับเจ้าบ้านถือว่าใช้ได้นะครับนะเพราะว่ามีเรื่องของการยิงประตูที่ใช้ได้นะครับแต่ ถ้าถามว่า อาวุธหนักนะครับก็ต้องอยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างวบบวกนะเพราะมีสถิติการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ ด้วยราคาพูในลักษณะนี้นะครับนะเมื่อราคาบอกว่าเจ้าบ้านจะสู้น่าจะเป็นเกมที่เปิดนะครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะเกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่งนะครับทีมเยือนดีกว่าแน่ครับและน่าจะบุกมาชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก็คือจะชนะนะครับแต่ไม่ได้กินราคาแฮนดิแคปนั่นเองเพราะราคาพูนั้นไม่ได้การันตีนะครับในหน้าราคาบทต่อเลยนะครับคู่นี้เราไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับ ครับก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้เปิดสูงตีเวลามาที่ สามจุดสองห้า นะครับปัจจุบันนั้นก็ยังอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับ จ่ายน้ำฝั่งสูงใน ศูนย์จุดเก้าแปด จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดสาม ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกนะครับที่ราคาหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับลุ้นจบเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือทีมเยือนบุกชนะ สองหนึ่ง เป็นอย่างน้อยนะครับก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ